สวัสดีครับ ผม Peach Eternal และนี่คือรีวิว High Grade Gundam GQuuuuuuX Endymion Unit Awaken นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Toy Next Door มาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้ส่งกันพลากล่องนี้มาให้ผมได้ใช้ประกอบแล้วก็ทำรีวิวนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็คงไม่ต้องเกริ่นอะไรให้มากความนะครับ เพราะว่าเจ้า GQuuuuuuX เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้จุดเริ่มต้นแล้วก็บทสรุปของมันแล้วนะครับ เพราะว่าอนิเมะเนี่ยจบมาก็ครึ่งปีแล้วนะอืมแล้วก็คลิปนี้นะครับผมคงจะไม่ได้ทำ story นะครับ แต่ว่าอาจจะยังใส่ insert จากการ์ตูนเล็กๆ น้อยๆอยู่นะครับผมอืมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้า GQuuuuuuX ร่างนี้มันจะสวยแล้วก็มีอะไรแตกต่างจากร่างปกติบ้างนะครับ ไปชมกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมผมก็ประกอบเจ้า GQuuuuuuX Endymion เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มองไกลๆเนี่ยแม่งแทบไม่ได้ต่างอะไรจากตัวเวอร์ชันปกติเลยนะอืมแต่ก็มันจะมี detail บางอย่างนะครับที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆในช่วงของ detail นะครับสำหรับการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็ว่ากันตามตรงนะครับ มันต่อเหมือนกับตัวปกติแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันจะมี part ที่ต่างจากเดิมเนี่ยก็คือเกราะบริเวณหัวไหล่นะครับ ที่น่องแล้วก็ชัดเจนสุดเลยเนี่ยคือบริเวณหัวนะครับ จะเป็นกลไกแบบใหม่เลยอืมนอกจากนี้ก็จะได้ประกอบเป็น part Endymion นะครับที่เป็นเหมือนกับวงแหวนดาวเสาร์เนี่ยอ่าอีก สี่ ชิ้นนะครับผมนอกนั้นก็เหมือนเดิม ซึ่งความรู้สึกของผมที่มีต่อเจ้า GQuuuuuuX ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันเป็นกันพลาที่รูปร่างดีไซน์เนี่ยดูแปลกแหวกแนวนะครับทำให้กลไกการประกอบเนี่ยมันไม่เหมือนกับกันพลาตัวก่อนๆที่เราเคยเล่นมา ก็เลยจะรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็สดใหม่นะครับ แต่สิ่งที่จะมาหยุดความสนุกของคุณเนี่ยก็คือด้วยความที่มันตัวเล็กเนี่ยชิ้นส่วนมันก็เล็กมากๆตามไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะที่บริเวณหัวนะผมเลยยังไม่ค่อยแนะนำตัวนี้สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ นอกจากนี้มีการแปะสติกเกอร์แล้วก็ decal เยอะยิบย่อยด้วยนะครับ อันนี้สติกเกอร์ฟอยล์นะครับที่เขาให้มาเห็นปะแปะกันเพียบเลยนะครับ แต่สิ่งที่เวอร์ชัน Endymion จะพิเศษเนี่ยก็คือเขาจะเพิ่มสติกเกอร์สีทองมานะครับเนี่ยเป็นแถบๆแล้วก็ที่ลูกตากับปากนะครับเขาก็จะมีมาให้เลือกสองสีนะครับ เป็นสีแดงกับเอ่อเป็นสีทองทองนะครับผมส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์ decal นะครับ คือสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าไอ decal เนี่ยผมว่าหนักเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องแปะแบบเป็นแถบสีแดงๆระหว่างซี่ที่ขานะครับ แล้วก็ที่บริเวณกรอบหัวไหล่นะครับ ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนแบบนูนนะครับ ถ้าเกิดเล็งไม่ดีเนี่ยมันจะมันจะพลาดได้ง่าย ๆเลยนะโอเคบ่นเรื่องของสติกเกอร์ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องพลาสติกกันบ้างนะครับ ซึ่งพลาสติกของตัวนี้เนี่ยโดยรวมผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบนิ่มแทบจะทั้งตัวเลยนะครับ มันจะมีแค่ runner สีแดงนะครับ part สีแดงเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าก็แอบแข็งๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งเท่ากับกันพลาตัวอื่นของภาคอื่นนะอืม โดยรวมก็เก็บงานได้ง่ายอยู่นะครับ แล้วก็จะมี part สีแดง clear color นะครับที่เป็น part Endymion เนี่ยอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบแข็งเลย อ่ะทีนี้ก็มาดูในส่วน detail กันเลยนะครับ สิ่งแรกที่ เวอร์ชัน Endymion แตกต่างจากตัวเวอร์ชันปกตินะครับ ก็คือสติกเกอร์บริเวณลูกตานะครับ คุณเห็นไหมอ่ามันจะเป็นสติกเกอร์แบบใหม่นะครับ เป็นตาสีทองทองแล้วก็มีเหมือนเออเป็นเอฟเฟกต์ลูกตาของมันนะครับอยู่ด้วยนะ ซึ่งผมชอบมากเลยมันดูแบบมีมิตินะครับผมเอ่ออย่างที่สองนะครับก็คือมันสามารถอ้าปากได้แล้วนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งไอ้ข้างในเนี่ยมันดูสำหรับผมนะ มันดูเหมือนกับ ไมโครโฟนคาราโอเกะเลยอะ <laughs> นะครับ ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ แล้วก็สติกเกอร์ตากับในปากเนี่ย เขาก็จะให้เป็นอีกสีนะครับเนี่ยจะเป็นสีม่วงแล้วก็สีแดงมาด้วยนะครับ แต่ผมเลือกใช้เป็นสีนี้นะ เพราะว่าในคู่มือเนี่ยเขาใช้สีนี้ก็ใช้ตาม จุดที่สามนะครับก็คือที่บริเวณเกราะหัวไหล่นะครับ ทั้งสองข้างเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเป็น part สีเทาๆนะครับ แล้วเราก็แปะสติกเกอร์แถบๆสีทองเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งต่างจากตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ที่มันจะแนบสนิท ไม่มีสีทองอ่าประมาณนั้นนะครับผม เอ่ออย่างที่สี่นะครับก็คือชิ้นส่วนบริเวณน่องนะครับเขาก็จะเจาะรูมาให้นะครับ แบบนี้ ก็เพื่อใช้ในการติดตั้ง part วงแหวนดาวเสาร์นั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ย มันเขาเขาก็ให้ part ปิดมานะครับเผื่อใครไม่อยากจะติดเอฟเฟกต์นะครับทั้งที่หัวไหล่แล้วก็ที่น่องเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ เขาก็ยังให้มาอยู่นะเผื่อใครอยากจะกลับไปเป็นร่างเก่า ส่วนดีไซน์อื่นๆโดยภาพรวมนะครับก็ยังเหมือนของเดิมเลยนะเนี่ย detail รายละเอียดนะครับ มันสวยนะ มันเล่นสีแบบสวยมากเลยผมชอบ detail รายละเอียดก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญเลยคือด้วยความที่เขาแยกสีมาค่อนข้างจะครบถ้วนอยู่แล้วนะครับทำให้เราแทบจะไม่จำเป็นต้องตัดเส้นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมตัดเส้นแค่บริเวณที่หัวนะครับที่เขาข้างๆหัวนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์บริเวณแขนสองข้างแค่นี้เองนะครับที่เหลือเนี่ยผมไม่ได้ตัดเส้นเลยนะ ก็ดูสวยแล้ว โอเคทีนี้มาดูในส่วนข้อต่อกันบ้างนะครับซึ่งเจ้า GQuuuuuuX ข้อต่อของมันก็เหมือนเดิมนะครับไม่มี พี ซี นะครับตาม กันพลาสมัยใหม่นะครับเขาเลิกใช้ พี ซี กันแล้วนะครับ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่พอผมได้กลับมาประกอบตัวใหม่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมกลับ เจอบางจุดนะครับที่มันแอบมีความลื่นๆนะครับซึ่งจะเป็นจุดไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน มาเริ่มจากส่วนหัวเลยนะครับหัวก็เหมือนเดิมครับอ่าอาปากอาปากก็นับว่าเป็นการขยับอย่างหนึ่งแล้วกันอืมนี่มันเงยหัวได้นะครับเงยได้เยอะเลยนะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เงยนะครับ แล้วก็ก้ม อ่าก้มก็ค่อนข้างได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอียงปึ๊บปึ๊บ หมุนนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห ฝืดว่ะ เวลาจะหมุนคอนี่ฝืดเลยนะ อืม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าส่วนหัวค่อนข้างแข็งแรงเลย ต่อไปก็ที่หัวไหล่แล้วก็แขนนะครับ กรอบหัวไหล่สามารถพับลงมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น อ่า ได้แบบนี้นะครับผม ทีนี้กางแขนนะครับ ได้ประมาณนี้ ซึ่ง การกางแขนเนี่ยผมรู้สึกว่า ค่อนข้างลื่นนะ อืม ด้านนี้ อืม ด้านนี้ก็ ฝืดขึ้นมาหน่อยนะ แต่ผมจำไม่ได้นะ ว่าตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวเนี่ยมันมีปัญหาลื่นแบบนี้หรือเปล่านะครับ มันก็นานแล้วนะ ครึ่งปีแล้ว อืม นะครับ แล้วก็หมุนแขนขึ้นลงนะครับ อันนี้ค่อนข้างฝืด แล้วก็มี Butterfly Joint นะครับ เนี่ยสามารถดันหัวไหล่ไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลังได้เฉียงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนแขนนะครับ โอ้โห หมุนแขนนี่ฝืดเลยนะ ฝืด ฝืดเลย ดีมาก นะครับ แล้วก็งอข้อศอกปึ๊บ อ่า จะงอได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่ข้อมือนะครับ ก็เป็นบอลจอย ขยับเอียงขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แล้วก็หมุน ข้อมือนี่ถือว่าทำได้ แน่นเลยนะ ฝืดเลยนะครับ ข้างนี้เหมือนกันไหม โอ้โห เหมือนกันนะครับ แน่นดีมาก แล้วก็เป็นช่วงลำตัวนะครับ ลำตัวก็บิดหมุนเลย ซ้ายขวานะครับ หมุนโดยรอบ อ้าว หลุด เป็นบอลจอยนะ อ่า ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เป็นบอลจอยแบบนี้ เนี่ย หมุน ประมาณนี้นะครับ อย่าหมุนสุด ถ้าหมุนสุดเนี่ยมันจะหลุดนะครับ เนี่ย แล้วก็เอียงนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เอียงได้ แล้วก็ โน้มตัวมาข้างหน้านะครับ เป็นแบบนี้ เงยขึ้น ปึ๊บ อ่า เหมือนว่าจะเงยได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเงยมากกว่านี้ก็ หลุด อีกแล้ว ก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะ ในส่วนบอลจอยลำตัว แล้วก็เป็นส่วนขานะครับ ซึ่งต้นขาของตัวนี้เนี่ยผมมันเป็นบอลจอยนะ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ คือพอเตะเนี่ย เตะมาข้างหน้าหรือว่าเตะไปข้างหลังเนี่ย อ่ะ มันก็ฝืดใช้ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราขยับเอียงเนี่ย มันจะแบบรู้สึกดอกแดกดอกแดกแปลกๆนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ กางขานะครับ อ่า ก็กางได้แค่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันติดดีไซน์ช่วงต้นขานะครับผม หมุน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ลื่นเลยนะ หมุนขาเนี่ย รู้สึกเลยว่าลื่นนะครับ ข้างนี้เป็นเหมือนกันไหมเนี่ย ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ ข้างนี้หนักกว่า แล้วก็งอเข่านะครับ ปึ๊บ อ่างอสุดก็จะ ประมาณนี้เลย ก็โอเคอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็ที่ข้อต่อบริเวณเท้านะครับซึ่ง ข้อเท้าตัวนี้เนี่ยผมเจอเรื่องแปลกๆนะครับก็คือทางฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ย ข้อต่อมันค่อนข้างจะฝืดนะแต่ว่าพอเป็นฝั่งขวาเนี่ยลื่นมากนะครับ ลื่นจนแบบถอดออกมาได้แบบง่ายๆเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แปลกประหลาดมากนะครับ ข้อเท้าก็สามารถเอียงไปมานะครับดันมาข้างหน้าข้างหลังนะครับหมุนปึ๊บปึ๊บลื่นเลยนะเนี่ยลื่นอันนี้ลื่นไหมฮะ เอออันนี้ไม่ไม่ลื่นว่ะ <laughs> แปลกนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือที่บริเวณเท้านะครับเท้ามันก็ดูแปลกประหลาดมากเลย สามารถหมุนขึ้น ปึ๊บ หมุนลงนะครับ ได้แบบนี้เลย ฝืดนะอันนี้ตรงเท้า และสุดท้ายก็คือที่แพ็คหลังนะครับแพ็คหลังก็ขยับได้ไม่ค่อยเยอะครับมีแค่ที่โคนเนี่ยสามารถหมุนขึ้นหมุนลงนะครับแล้วก็หมุนจังหวะที่สอง นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แค่นี้เอง สรุปนะครับสำหรับข้อต่อของ GQuuuuuuX Endymion ตัวนี้นะครับ โดยรวมมันก็เหมือนกับของเดิมนะครับยังคงค่อนข้างแข็งแรงนะครับแต่ด้วยความที่ผมได้กลับมาเล่นมันใหม่อีกรอบเนี่ยกลายเป็นว่าผมดันเจอจุดอ่อนของมันเพิ่มขึ้นซะงั้นนะครับที่ผมเจอหนักๆเลยก็ บริเวณการกางแขนเนี่ยลื่นเลยนะครับเนี่ยเอานิ้วเขี่ยๆก็ลื่นแล้วนะ ด้านเนี้ย ด้านนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไม่เท่าด้านขวานะครับ อีกเรื่องก็คือบริเวณโคนขาเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันก็มันก็แอบลื่นๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็หนักสุดเลยนะครับก็คือที่ข้อเท้านะครับ ข้างนี้ของผมเนี่ยลื่นมากคุณเห็นปะเนี่ย แต่ว่าข้างนี้ เห็นปะข้างนี้ผมผมหมุนเหมือนกันนะแต่ว่ามันแน่นจนขาเนี่ยมันขยับตามไปด้วยแต่ว่าข้างนี้ ไม่ <laughs> นะครับผมอืม เอ่อรอบที่แล้วผมให้ไปกี่คะแนนนะเก้าปะข้อต่อรอบนี้ผมก็ อ่ะผมหักหนึ่งคะแนนแล้วกันเพราะว่ามันตัวคนละเวอร์ชั่นกันนะครับแล้วผมก็เจอจุดอ่อนขนาดนี้ขอให้ที่แปดคะแนนละกันนะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้เราก็มาพูดถึงอาวุธกันบ้างนะครับซึ่งอาวุธของเจ้า GQuuuuuuX เนี่ย ดูดูแล้วก็เหมือนกับของเดิมเลยนะครับแทบจะไม่ต่างจากของเดิมนะครับผม อ่ะมาดูอย่างแรกนะครับ อาวุธอย่างแรกจะติดตั้งอยู่ที่ตัวเจ้า GQuuuuuuX อยู่แล้วนะครับมันก็คือปืน Vulcan Gun นั่นเองนะครับซึ่ง ในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมบอกว่าปืน Vulcan ของ GQuuuuuuX นะครับมันน่าจะอยู่ที่บริเวณเนี่ยไอ้สติกเกอร์ม่วงๆใช่ไหมที่วงๆเนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่ครับ Vulcan ของ GQuuuuuuX เนี่ยมันอยู่ที่คอเว้ย เนี่ย เห็นปะเป็นสี่รูเนี่ยเออมันคือ Vulcan ผมก็ไม่เคยสังเกตนะตอนดูอนิเมะนะครับเพิ่งจะมา เพิ่งจะมารู้ตอนที่ไปค้นข้อมูลแบบจริงจังเนี่ยเออแปลกดี อาวุธต่อไปนะครับก็คือปืน Beam Rifle นั่นเองนะครับเป็นอาวุธโจมตีจากระยะไกลที่กันดั้มแทบทุกตัวจะต้องมีนะครับผม เอ่อคือความเท่เนี่ยผมชอบมากนะครับ เคยชมในคลิปที่แล้วเนี่ยคลิปนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากิมมิคอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ ก็แค่เอ่อเอามือหุ่นเนี่ยมากำไว้เพื่อถือนะครับ นอกจากนี้คุณก็จะได้เป็น part อันนี้นะครับ เป็นเหมือนกับอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ในการแขวนปืนไปด้วยนะครับเนี่ย เอาปืนมาเก็บติดเอาไว้แบบนี้อ่าแล้วก็เอามาเสียบไว้ที่บริเวณข้างใต้ก้นของหุ่นนะครับ เดี๋ยวนะ ติด backpack ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ พอเก็บก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็รูตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เสียบกับ Action Base ได้ด้วยนะครับ อาวุธต่อไปนะครับก็คือ Heat Hawk หรือว่าขวานความร้อนของหุ่นตระกูลซาคุนะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่า อ๋อ มันคืออาวุธประจำตัวของ GQuuuuuuX เลยเว้ย สรุปพอดูในการ์ตูน อ๋อ ไปโดเขามา อาวุธต่อไปนะครับก็คือ Beam Saber สองเล่มนั่นเองนะครับ พร้อมกับเอฟเฟกต์ลำแสงเป็นสีเขียวๆนะครับ ซึ่งไอเอฟเฟกต์อันนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะ มันแบบมันเหลือบๆเล่นแสงนะครับ แล้วก็มีกากเพชรด้วยนะอืมแต่ว่ามันไม่เล่น backlight นะ ผมลองแล้ว น่าเสียดายนิดนึงนะครับผม นอกจากนี้นะครับที่ดาบเนี่ย เราก็จะได้เป็นมือแบบถือกำดาบมาด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งซึ่งก็สามารถใช้ถือ beam rifle ได้ด้วยนะครับ พอรวมกับมือแบบแบมือนะครับ ที่ผมติดตั้งอยู่บนหุ่นเนี่ยก็จะเท่ากับว่าเราได้มือมาสองคู่นะครับผม และเรื่องสุดท้ายที่ผมเสียดายนะครับก็คือไหนๆกล่องนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่น Endymion แล้วนะครับ ผมก็อยากจะให้เขาให้เอฟเฟกต์ลำแสงเนี่ยเป็นรูปขวานมาด้วยนะครับ เหมือนกับในการ์ตูนตอนจบที่นางเอกใช้สู้กับกันดั้มยักษ์นะครับ คือไม่ต้องเอาแบบใหญ่เวอร์ๆก็ได้แค่แบบทำทรงให้มันเป็นขวานแบบเล็กๆเนี่ยผมว่ามันก็มันก็น่าจะโอเคแล้วอะแต่เขาก็ไม่ได้ให้มานะ น่าเสียดาย และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ shield หรือว่าโล่นั่นเองนะครับเอาไว้ใช้ป้องกันการโจมตีนะครับซึ่งผมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะครับว่าโล่ของ GQuuuuuuX เนี่ยดีไซน์มัน มันแปลกมันเก๋ดีนะอืม ลูกเล่นของโล่นะครับก็จะมีเป็นตัวยึดนะครับอยู่ตรงนี้ใช้ติดตั้งไปที่ บริเวณนี่ข้อมือของหุ่นนะครับอ่ะติดโชว์ให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่าติดตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีบอลจอยสามารถขยับหมุนไปมาได้แต่ปัญหาก็คือบอลจอยของมันเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะลื่นแบบลื่นมากๆเลยนะ ส่วนอุปกรณ์เหลือๆนะครับเราก็จะได้ part ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับซึ่งไอ้ part เล็กๆพวกนี้เนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนของหัวทั้งนั้นเลยนะครับและรวมกับ มันมีชิ้นส่วนเหลือนะครับที่ผมยังไม่ได้ตัดออกมาอีกเนี่ยเป็นของหัวนะครับผมดูๆแล้วท่าทางว่าเราจะสามารถประกอบเป็นหัวเวอร์ชั่นปกติได้ด้วยนะครับแต่ปัญหาก็คือเขาเนี่ยเขาให้มาแค่อันเดียว แล้วก็มาพูดถึงกิมมิคกันบ้างนะครับ ซึ่งกิมมิคแรกเนี่ยก็คือที่แพ็คหลังนะครับ มันสามารถแปลงร่างเป็นยาน Core Fighter ได้นะครับ นี่นะเขาจะให้ part หัวยานมานะครับ คุณก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็พับ ให้เป็นยาน เนี่ยเสร็จแล้ว Core Fighter นะครับ อ่าแล้วก็ข้างใต้เนี่ยจะมีรูนะครับสำหรับเสียบกับ Action Base ได้ด้วย กิมมิคอย่างที่สองนะครับก็คือคุณจะได้หัวแบบเวอร์ชั่นธรรมดามาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหัวที่แบบยังไม่ได้เปิดใช้งานระบบ Omega Psycommu นะครับเนี่ยมันจะปิดอยู่แบบนี้นะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ และกิมมิคอย่างสุดท้ายนะครับก็คือมันแถม Endymion Unit มาด้วยนะครับเนี่ยมันก็คือไอ้วงแหวนดาวเสาร์ให้มาทั้งสี่อันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเข้าไปให้ดู อ่านี่นะครับก็คือ GQuuuuuuX ที่เปิดใช้ระบบ Endymion เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ จะมี part วงแหวนมาให้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า part วงแหวนพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกแบบอ่อนๆนะครับเนี่ย อ่าแล้วก็จะมีการสกรีนเป็นวงแหวนสีฟ้าๆมาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ก็ดูเก๋ดีนะอืมผมชอบอยู่นะครับผม แต่ปัญหาก็คือ ไอ้ระบบ Endymion เนี่ย ผมดูจบแล้วนะ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าแม่งทำอะไรได้ ผมอ่านในคู่มือแล้วนะ คู่มือมันก็บอกแบบคลุมเครือว่าแบบเออ นี่เป็นระบบที่ นำวัตถุจากโลกคู่ขนานเนี่ยมาใส่เข้าไปในตัวกันดั้มทำให้พลังของระบบไซคอมมิวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นจนเลยขีดจำกัดทางวิทยาศาสตร์อะไรแบบเนี้ยงงๆว่ะผมไม่ค่อยเข้าใจเลยระบบภาคนี้ โอเค ทีนี้พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับ ซึ่งความสูงของ GQuuuuuuX Endymion นะครับ จากเท้าถึงเอฟเฟกต์วงแหวนนะครับ ก็จะสูงที่ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนนะครับผม High Grade Star Build Strike High Grade Gundam Barbatos Lupus Rex High Grade Skok โอเคครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยก็คือความเท่แล้วก็แปลกของมันนะครับ คือ GQuuuuuuX เนี่ยถึงผมจะบอกว่าแปลกนะครับ แต่ก็ยังมีความลงตัวแล้วก็สีสวยมากๆอยู่นะครับ และพอเป็นเวอร์ชัน Endymion เนี่ยเพิ่มวงแหวนเข้ามานะครับ ทีแรกผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าพอดูๆไปโอเค มันก็สวยอยู่ ข้อดีอย่างที่สองก็คือตัวนี้ประกอบค่อนข้างสนุกเลยนะครับ คือถึงผมจะบ่นว่าชิ้นส่วนมันเล็กต่อยากเนี่ย แต่ว่าความลื่นไหลนะครับ ผมให้ Snap Fit แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่เจอจุดไหนที่ยัดยากเลยนะครับ แล้วด้วยความที่ดีไซน์แปลกนะครับ กลไกจุดขยับเนี่ยมันก็แปลกตามไปด้วยนะครับ ทำให้ตอนต่อเนี่ยรู้สึกสดใหม่อยู่ตลอดเวลา ข้อดีอย่างที่สามนะครับ ก็คือตัวนี้ข้อต่อโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้แข็งแรงดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ part พี ซี นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นพอผมได้กลับมาประกอบมันอีกรอบเนี่ยก็พบว่ามีจุดอ่อนอยู่หลายจุดนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณโคน เอ่อ โคนแขนนะครับ เวลากางขึ้นแล้วก็ที่เท้านะครับที่มันหลวมแบบเห็นได้ชัดนะครับ อืม ผมก็เลยขอหักคะแนนตัวนี้อยู่แค่ แปด ละกันนะครับสำหรับข้อต่อ และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเวอร์ชัน Endymion เนี่ยเขาก็ให้ Endymion Unit มานะครับ หรือว่าวงแหวนดาวเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นร่างที่ปลดปล่อยพลังของเจ้า GQuuuuuuX ออกมาอย่างเต็มที่นะครับ ผมรู้สึกว่าคือถ้าคุณจะซื้อเนี่ยหรือใครยังไม่มี High Grade GQuuuuuuX ตัวเก่านะครับ คุณซื้อตัว Endymion ไปเลยนะครับ เพราะว่าครบได้ของมากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่ชอบร่างนี้สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นร่างเดิมก็ยังได้เลย อ่ะก็ต่อเนื่องด้วยข้อเสียเลยนะครับสำหรับข้อเสียตัวนี้ผมจะให้อยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือชิ้นส่วนมันเล็กมากๆนะครับ แล้วมีเยอะด้วยนะครับ เวลาต่อก็ระวังอย่าให้กระเด็นหล่นตกพื้นละกัน อืม และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้ต้องมีการแปะสติกเกอร์แล้วก็ decal ค่อนข้างเยอะแล้วก็ยุ่งยากนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาระดับโลกครับ แม้แต่คนออกแบบเองเนี่ยพอได้ลองมาต่อ High Grade ตัวนี้นะครับเขายังบ่นเลยว่าโอ้โหชิ้นส่วนเล็กแล้วก็ต้องแปะสติกเกอร์เล็กเยอะจังเลยวะ คือก็มึงออกแบบเองเนี่ยมึงออกแบบไม่คิดไงว่าพอเป็นกันพลาเป็น High Grade เนี่ยมันจะยุ่งยากตามไปด้วย แล้วยังมีหน้ามาบ่นนะเออ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ GQuuuuuuX Endymion ตัวนี้นะครับก็คือ สิบ คะแนนไปเลยนะครับ สรุปนะครับสำหรับ GQuuuuuuX Endymion กล่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่ม part Endymion Unit นะครับแล้วก็เพิ่มกลไกของหัวให้สามารถอ้าปากเป็นเอวานเกเลียนได้ คือถ้าใครยังไม่มี GQuuuuuuX ตัวเก่านะครับ ผมแนะนำว่าซื้อ Endymion ไปเลยครับ เพราะว่าครบจบมากกว่า ก็ถ้าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ถ้าคุณไม่กังวลว่าชิ้นส่วนมันเล็ก แล้วก็ต้องแปะสติกเกอร์หรือว่า decal ค่อนข้างจะยุ่งยากเนี่ย คุณก็สามารถซื้อมาเล่นได้ครับ คือที่ผมยังไม่แนะนำเนี่ย ก็เพราะว่าไอ้ลาย decal เนี่ย มันทำสีด้วยพวกปากกา marker ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้การบังพ่นไง อืม หรือถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องแปะ decal ก็ได้ครับ เพราะว่าตัวหุ่นโดยรวมเนี่ยเขาแยกสีมาได้ค่อนข้างสวยมากอยู่แล้ว อืม ส่วนราคานะครับ GQuuuuuuX Endymion กล่องนี้ทางร้าน Toy Next Door นะครับเขาก็วางขายอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ คุณก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ทั้งที่หน้าร้านนะครับที่ S p l a n a d Care Line ชั้น สาม นะครับ ขอบอกเลยว่าร้านเขาสวยนะครับ แล้วก็พี่ๆใจดีน่ารักกันมากๆเลยนะครับ หรือใครไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ผ่านทางใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าเอาไว้ให้ หรือว่าผ่านทางหน้าเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ